เรื่องภรรยาครับไปคบชู้ครั้งแรกก็ผมนอนอยู่ด้วยกันอ่ะประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มอ่ะคุยโทรศัพท์อ่ะสองทุ่มสามทุ่มทุกวันอ่ะผมก็เลยถามเขาว่าแล้วคุยกับใครเนี่ยทุกวันทุกวันนอนอยู่ด้วยกันภรรยาผมก็บอกว่าคุยกับเพื่อนที่ทำงานนัดกันไปเคลียร์ที่ทำงานเรื่องแฟนกับผู้ชายคนนั้นที่คบกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถึงยังคงไม่ถึงขั้นเป็นชู้กันหรอก
อืม
เขาก็ยอมรับนะไปคุยกับผู้ชายอ่ะผู้หญิงก็ยอมรับเขาผิดเขาก็หยุด
อ่า
ค่ะ
หยุดไหมโอเคครั้งแรกไม่เป็นไรให้อภัยไหม
หยุดหยุด ใช่ก็อยู่กันเรื่อยมามามาปีหกสิบเจอปัญหาชีวิตมีการฟ้องร้องเรื่องที่ดินแม่ป่วยโทรหาภรรยาภรรยาบอกว่าตัวเองเราเลิกกันเถอะ
อ๋อ
อยู่ไปก็มีความความสุข
พูดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ทั้งทั้งที่แม่เรากำลังจะตาย
ค่ะ
นี่พี่พูดนี่พี่จะร้องอะนะ
ใช่ครับ
อืม
ทำไมอะทำไมจะร้องไห้เพราะอะไร ฮะ ฮะ
อัดอั้นมั้งครับพี่
อัดอั้นครับ
ทำไมอะ อัดอั้นใช่ไหม
เพราะว่าผมไม่ไม่ได้มีโอกาสพูดเลยขอเลิกกันได้ได้สี่วันห้าวันแม่ผมก็เสียหลังจากทำงานศพอะแฟนผมก็เข้ากรุงเทพทางนี้ผมก็เริ่มสงสัยแล้วว่าแฟนทำไมเข้ากรุงเทพช่วงงานศพแม่พอหลังงานศพปุ๊บผมก็ให้หลานอะเจาะเข้าไปเลยแชทไลน์ไปเจอแชทเขาจีบกันเชิง
อุ้ย
ชู้สาวอะ
จีบกับใคร
ญาติกับแฟนนะครับ
อ้าว
ไปญาติกับเมีย
เขามีรูปทำรูปซ้อมกันน่ะรักที่สุดสุดที่รักเราจะไม่ทิ้งกันเราก็อยากจะถามความจริงเขาก็ไม่ยอมรับนะ
รูปอะไร พี่ไปตามสืบมายังไงอีกจนถึงได้รู้ว่าเมียพี่มีชู้จริงๆ
ตามสืบถามเจ้าของห้องเช่าอ่ะเขายืนยันว่าอยู่ตรงนี้จริงผมก็ให้ลูกโทรตามแม่เข้ามา
ออกจากห้องเช่าออกมา
ใช่ครับ
เห็นบอกถึงขั้นลูกนั่นต้องไปกราบเท้าเลยเหรอ
ใช่ครับกราบตีนแม่ขอร้องแม่ให้หยุด
แม่ออกมาใช่ไหม
ออกมา
ออกจากห้องเช่าออกมา
ใช่ครับก็พากันกลับบ้านเขาก็ยืนยันนะบนรถเขายืนยันว่าเขาจะยอมเลิกเขาก็มาหาผู้ชายเหมือนเดิมผมถามเขาว่าทำกันอย่างนี้เหรอญาติพี่น้อง
อืม
อืม
ผมก็ว่าอย่างนี้เขาก็บอกว่าจะให้ทำไงได้ถลำมาตั้ง หกเจ็ด ปีแล้ว
อื
อืม
จะให้กลับไปเหมือนเดิมได้ยังไง
ม
ผู้ชายคนนั้นมีมีเมียมาก่อนไหม
มีครับไปสืบบ้านเมียทางพอที่ผมไปสืบอ่ะเขาก็บอกว่าทางเมียผู้ชายเขา
อืม
ค่ะ
ผูกคอตายไปแล้วผมก็ถามว่าเขาเป็นอะไรถึงผูกคอตายทางเจ้าของห้องเขาบอกว่ามันตอมใจที่ผัวมีเมียใหม่
อืม
ซึ่งเมียใหม่ก็คือเมียพี่
ใช่ครับ
พี่ฟ้องยัง
อืม
จ้างทนายแล้วแต่ยังไม่ได้ตกลงฟ้องกันไง
อืม
อืม
แค่จะร่างเรื่องเขาก็ขอว่ามีพยานไหมผมคุยกับลูกชายลูกชายเขาไม่ไปเป็นพยานให้ผมก็เลยเบรกเรื่องฟ้องไว้
ทำไมถึงไม่ไปเป็นพยานให้อะคะ
ก็เขา
ลูกชายบอกว่า
เขากลัวแม่เขาตกงาน
อ๋
อืม
เดี๋ยวทุกวันนี้แม่ยังเป็นข้าราชการ
อ
ยังยังทำงานอยู่
อืมคือกรณีพฤติกรรมนี้คุณพี่เพนก็สามารถร้องหน่วยงานต้นสังกัดของ
ค่ะ อืม
ที่เมียทำงานก็ได้นะมีโทษถึงไล่ออกเลยนะ
ร้องอยู่
เคยไปร้องไหม
ร้องอยู่ ร้องแล้วเพื่อจะให้เขาหยุดพฤติกรรมเนี้ยเขาก็ไม่หยุดเขาก็ไปกรุงเทพมากรุงเทพเหมือนเดิมที่ต้องการฟ้องชู้แต่ลูกไม่ไปเป็นให้แล้วก็ต้องการให้เขาหยุดหยุดมาหาผู้ชาย
อืม
ให้อยู่กับลูก
อืม
ค่ะ
ลูกเขาก็ต้องการแบบนั้น
พี่เพนตอนที่ภรรยาของ ของผู้ชายคนนั้นน่ะฆ่าตัวตายอะค่ะ ภรรยาของพี่อะรู้สึกผิดไหมคะ
เขา ผมมาคุยกันหลังจากที่ตามจับเขาบอกว่าเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขา คนจะตายทำไงก็ตายเขาว่างั้น
อืม
ก็คือไม่รู้สึกสำนึกอะครับพี่อ้อย
ไม่ได้รู้สึกอันนั้นไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเหตุไม่แน่ใจว่าลูกต้องการขนาดนั้นแล้วทำไมดูเหมือนกับตอนนี้เหมือนกับกลายเป็นพี่เพนคนเดียวที่ต้องการให้ทุกอย่างอยากให้เขาหยุดเพราะลูกเองขนาดมาเป็นพยานยังไม่เป็นพยานให้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ แต่ลูกอ่ะเขากลัวแม่เขาโดนออกจากงาน
แปลว่าสิ่งที่ตั้งใจคือแค่ขอให้เมียหยุดเถอะ
ใช่ครับผมอยากให้ภรรยากลับมา
กลับมาหาพี่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วพี่ถ้ากลับมาแล้วพี่จะไม่ระแวงเหรอคะ
ก็มีระแวงบ้าง
ถ้าเกิดบังเอิญว่า เขาไม่กลับมาแล้วอะคะ
อืม
อันอันนี้อันนี้เราต้องคิดถึงแย่สุดก่อนนะคะพี่เพนเช่น ถ้าเกิดเขาไม่กลับมาแล้ว
ถ้าเกิดเขาไม่กลับมาก็แล้วแต่เรื่องของเขา
แล้วแต่เรื่องของเขา
ใช่ครับ
เพราะว่าอย่างนี้ค่ะพี่เพนถ้าเกิดคนเรารักกันอ่ะเขาจะไม่นอกใจพี่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ครับ
อันนี้ส่วนหนึ่งก่อน
ครับ
แปลว่าพี่เพนเองอ่ะ ภรรยาคนเดิมที่เคยรักกันตอนนั้นน่ะเราต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วอะ
ครับ
เพราะเรื่องการนอกใจอ่ะจริงๆวันนี้สังคมบ้านเรามันมีเรื่องการนอกใจเกิดขึ้นเยอะนะคะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเขารู้สึกว่าเขารู้สึกผิดกับการทำร้ายหัวใจพี่เพนเขาต้องรู้สึกผิดมากกว่านี้
ครับ
เขาต้องพยายามทุกสิ่งทุกอย่างว่าขอกลับมาเป็นครอบครัวนะรู้สึกผิดต่อลูกจังเลยแต่วันนี้มันเหมือนกับสิ่งที่เขาทำอยู่เขาไม่ได้รู้สึกผิดถึงขนาดนั้น
ครับ ครับ
และเหมือนเขาอยากจะออกจากชีวิตคู่กับพี่เพนแล้วค่ะเราต้องยอมรับกันตรงๆก่อนเนาะ
ครับ ครับ
เพราะนั้นต่อให้พี่เพนจะใช้กฎหมายใดๆก็ตาม
ครับ
จะฟ้องหรืออะไรก็ตามจะไปร้องเรียนต่อให้เขาตกงานนะวันนี้ เราดึงใจคนคนหนึ่งไม่ได้จริงๆนะคะ